เกลี้ยงกะเกลี้ยงแต่นอก ทางในคือบักเดือ ปากหวานคือน้ำอ้อย แต่ใจส้มส่ำบักนาว หวัดดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับ พ้อกันมื้อนี้ มาชวนญาติพิณพี่น้อง มาฮู้จักกับโน้ตบนคอพิณครับ ซึ่งกะมีผู้สนใจหรือ FC นะ ผู้ญาติพิณเฮาครับ อยากให้เฮ็ดว่าบอกแน่ตัวโน้ตมันอยู่หม่องใดแน่ กะผมกะขอโทษหลายๆ นะครับ ที่ว่าผมลงคลิปนั้นลงคลิปนี้ไปครับ มันกะผู้เบิ่งกะมีเทิงผู้เก่าผู้ใหม่ มื้อนี้กะเหมาะเอาใจผู้เข้ามาใหม่จักหน่อยเนาะครับ กะขอโทษขออภัยญาติพิณนะครับ ครับ เข้ามาเคียงสายกันเลยครับ A minor มี ลา มีครับ สายล่างนี่ มี ตรงกับภาษาอังกฤษ E ครับ สายสองสายกลางนี่ลา ตรงกับภาษาอังกฤษ A ครับ สายสามสายเทิงหมู่นี่ มี มีต่ำหรือมีผู้เฒ่า ครับ <coughs> รวมแล้วเป็นมี ลา มี ครับ หลังจากที่เฮาเห็นแล้วแล้วเฮาก็ปิดไว้เนาะครับ ครับ โน้ตเทิงคอพิณเฮานี่ มีอยู่เจ็ดโต มี ฟา ซอล ลา ที มันอยู่หม่องใดแน่ครับ <coughs> ขอโทษครับ ที่ได้แลเฮาฮู้จักแล้วว่าแต่ตอนเคียงสายนั่นคือมี สายกะสายเป่านะครับ สายหนึ่งมี สายเป่านี่เฮาได้แล้วเนาะครับ สายสองลา สายสามก็มีครับ นี่มี ลา มีแล้วเนาะครับ บาดนี้เฮาสิมาเริ่ม มี ฟา ซอล ลา ที มี ฟา ซอล มี มี ฟา ซอล ลา ที มี ฟา ช่องที่สองสายสามครับ มี ฟา ซอล สาย 3 ช่องที่ 3 เป็นซอนครับ มีฟาซอน นี่เฮาได้ 3 ตัวแล้วเนาะครับ มีฟาซอน ดีดลงอย่างเดียวครับ มีฟาซอน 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 ได้แล้วเนาะครับ <coughs> ขอโทษครับ ต่อไป มีฟาซอน มีฟาซอน ต่อไป ลาทีโดเล ลาเฮาก็ใส่สายเป่าครับ ลา กดลงไป สาย 2 ช่องที่ 2 ที ช่องที่ 3 โด เล ลาทีโดเล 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 เฮาดีดลงอย่างเดียวครับ ลาทีโดเล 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 สายที่ 3 มีฟาซอน มีฟาซอน ต่อไปสายที่ 2 ลาทีโดเล เฮาเอาสายที่ 1 กับสายที่ 3 แล้วครับ ต่อกันด้วยสายที่ 2 ครับ นั่น เรียบร้อยเลยครับ เจ็ดตัว มีฟาซอนลาทีโดเล อีกเทื่อหนึ่งครับ ซ่าๆ ครับ ลงอย่างเดียวครับ มีฟาซอนลาทีโดเล นั่น ส่ำนี้เฮาก็ฮู้จักแล้วครับว่า มีอยู่หม่องใด โดอยู่หม่องใดเนาะครับ มีฟาซอนลาทีโดเล มีฟาซอนลาทีโดเล ครับ บาดที่นี่เฮาสิเล่นกลับ เลโดทีลาซอนฟามี นั่น ไปกลับได้แล้วเด้ครับนี่ มีฟาซอนลาทีโดเล เลโดทีลาซอนฟามี ครับ บาดที่นี่ สายที่ 1 เป็นพระเอก ออกสุดท้ายหมู่ครับ สายที่ 1 มา บาดนี้ มี สายเป่าที่เฮาเข่งเนาะครับ มี เอาช่องที่ 2 คือกันครับ มีฟาซอนลา มี มีฟาซอนลา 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 ต่อไปครับ ทีโดเล ต่อกัน มีฟาซอนลา ทีโดเล เฮาเอาเทื่อละ 3 นิ้วเลยเนาะครับ มีฟาซอน มีฟาซอนลา ยกลงมาอีกครับ ทีโดเล มีฟาซอนลา ทีโดเล มีฟาซอนลาทีโดเล บาดที่นี่เฮาสิกลับ เลโดที ลาซอนฟามี มีฟาซอนลาทีโดเล เลโดทีลาซอนฟามี น่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับบัดเฮา เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปดูๆเฮาสิฮู้เองเลยวันดอกครับ มีฟา ครับประมาณนี้นะครับ ให้เฮาเฮ็ดดูๆตอนแรกเฮาก็เว้าไปนำมีฟาซอนลาทีโดเล เลโดที ลาซอนฟามี ตัวนี้ก็เป็นมีฟาซอนลาทีโดเล เลโดที ลาซอนฟามี หลังจากที่เฮาได้แล้ว เฮาดีดลงอย่างเดียวเนาะครับบัดที่นี่เฮามาสลับกันเป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงมันก็สิเป็น ครับ ประมาณนี้นะครับให้เฮาค่อยๆฝึกเอาครับ โน้ต มี7โดครับทั้งหมดมีฟาซอนลาทีโดเลนะครับ ลงไปพุ่นมีบ่มีคือกันหมดครับบ่อยแต่มีฟาซอนลาทีโดเลบ่อยแต่หมดแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ก็เป็นมีฟาซอนลาทีโดเลไปคือกัน สิ่งที่ เฮา จำตัวหนึ่งคือมีฟาซอน สายหนึ่งเป็นมีฟาซอนสายสามก็เป็นมีฟาซอนคือกัน เพราะว่าสายหนึ่งกับสายสามเสียงเดียวกัน เพียงแต่ว่าเสียงต่ำกับเสียงสูงเสียงกลางกับเสียงสูงนะครับ แต่เสียงต่ำนี่คือเสียงผู้เฒ่า เสียงกลางนี่คือเสียงวัยรุ่นนะครับมันได้เป็นมีฟาซอน ลาทีโดมีฟาซอนลาทีโดเล ครับ กับแบบเดียวกันหางแต่ว่า สายที่หนึ่งนี่เฮาจะเอามาฮอดนี้มีฟาซอนมาลาสายเป่าสองแล้วก็มาที่นี่ เฮาสิบ่เอาลงมาพี่ หางแต่ว่าเสียงตัวนี้ลงมาจนฮอดสุด เป็นโน้ตตัวเดียวกัน นะครับหางแต่ว่า หลังจากที่ข้อกลางมองนี่เขาเอิ้นข้อกลางลงไปนี่คันเขียนโน้ตสิเขียนรูปกลมๆอยู่เทิงหัวนำนะครับเป็นเสียงสูง ครับ มาเฮามาเอามีฟาซอนลาทีโดเลอีกครับมีฟาซอนลาทีโดเลเลโดที เลโดทีลาซอนฟามีมีฟาซอนลา ครับ เฮาเฮ็ดดูๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆมันสิคล่องขึ้นไปเอง การเฮ็ดซ้ำเฮ็ดดูๆมันสิเกิดความชำนาญนะครับ ความชำนาญเนี่ยสิเกิดการเฮ็ดทำซ้ำบ่อยๆคือเฮ็ดดูๆเฮ็ดแบบนี้แหละครับ ตอนแรกเฮาก็ลงอย่างเดียวดีดลงอย่างเดียว บาดเฮาคล่องแล้วเฮาก็เป็นลงขึ้นลง ให้เฮาฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มีฟาซอนลาทีโดเล มีตัวนี้ก็เป็นมีฟาซอนลาทีโดเล ครับ เฮาให้พื้นฐานให้แน่นคือเฮาฝึก ตัวโน้ตนี่นะครับ จังผมเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้นะครับบ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นการส่วนกันมาฝึก นิ้ว ฝึกนิ้ว ข่มโน้ตครับเฮาบีบลงไปนี่ นี่ เป็นโน้ต ฟาเลยตอนแรกก็เป็นมีลงไปเป็นฟา มานี่เป็นซอน สายสองเป่าก็เป็นลา มานี่ก็เป็นที ลงมานี่เป็นโด เล อันกลับกันก็เป็นเลโดทีลาซอนฟามี ครับ นี่คือพื้นฐาน ของโน้ต คันสิเว้าเต็มๆแล้วคือเฮาเรียนโน้ตสูตรลัดนะครับ คันเว้าว่าฝึกโน้ตเรียนโน้ตนี่คนสิเบื่อนะครับ คันบ่โน้ตเป็นน้อยได้บ่ บ่เว้าเรื่องโน้ตได้บ่ ได้ครับ มีฟาซอน นี่คือโน้ตเนาะครับ คันเป็นแนวอื่นเด้อ น้อยน้อยน้อย นั่น น้อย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 น้อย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  ก็ได้คือกัน สรุปแล้วโน้ตกับน้อยเป็นอันเดียวกันครับ <laughs> ห่าลางคนว่าบ่ฮู้จักตัวโน้ต หากแต่ว่าผมดีดพิณได้อยู่ เฮาบ่ยอมรับว่าเป็นตัวโน้ต เฮาว่าเป็นน้อยก็ได้คือเก่าครับ พิณตัวเดียวกัน ข่มลงหม่องเดียวกันครับ นี่ก็น้อยน้อยน้อย อันนั้นก็มีฟาซอน มันก็อันเดียวกันนะครับ มิฉะนั้นบ่ต้องไปรังเกียจ <coughs> โน้ต <coughs> ขอโทษครับ ห่าลางคนว่าพิณซื่อๆ สิไปเอาหยังกับโน้ตสากล อันนี้เป็นโน้ตสากลนะครับ นี่แหละครับ พิณอินเตอร์พวกเฮาครับ ภาคอีสานเฮา พ่อและแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ มาประยุกต์ขึ้นมา เฮาก็เอาโน้ตสากลมาเล่น <coughs> สากลจั่งใดติ กีตาร์เพิ่นมี A minor เฮาก็มี A minor คือกัน A minor ก็คือการเฮาเข่งบางหั้นล่ะครับ มี ลา มี มี ลา มี นี่คือเป็นเข่งสายแบบ A minor แบบกีตาร์ นี่แหละครับกีตาร์ กีตาร์อีสานเฮา พิณนี่ล่ะ บ่ต้องไปอายครับ ผู้ใดถือพิณ สุดยอดแล้วครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง <coughs> นี่คือโน้ตนะครับ เป็นการชวนกันมาฝึก บ่แม่นเป็นการสอน โชคดีครับ